ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็บังเอิญนะคะ มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่นะคะ ก็ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านที่เขาขายทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่แล้วก็ข้าวแกงนะคะบุฟเฟ่นะคะ ก็วันจันทร์ถึงวันพุธนะคะ จะขายเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ส่วนวันพฤหัสถึงวันศุกร์จะขายเป็นไก่มะระบุฟเฟ่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ ว่าอะไหล่เขาเนี่ยคือจุกๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เราก็สั่งเป็นเส้นบะหมี่เหลืองมานะคะสองก้อนนะคะแล้วก็มาเติมน้ำซุปเองนะคะ แล้วก็มาตักอะไหล่เองได้หมดเลย ร้านนี้นะคะจะบอกว่าทุกอย่างแน่น ๆ ทุกอย่างคือทั้งเนื้อทั้งน่องทั้งสะโพกอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจุกจริง ๆ มันให้เยอะจริง ๆ คือ เอาง่ายๆว่าเราไปทานเนี่ยถ้วยเดียวเนี่ยไม่สามารถเบิ้ลได้แล้วนะคะสำหรับเรานะ แต่สำหรับคนอื่นก็น่าจะเบิ้ลได้นะคะ ร้านนี้ก็จะบอกเลยว่าเด็ดดวงมาก เด็ดดวงจริง ๆนะคะ ก็จะมีอะไรต่างๆ ให้เราแบบว่า หยิบทานตักทานได้ตลอดนะคะพิกัดร้านจะอยู่ที่บางเลนซอย 23 นะคะ